สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเวลาเราปัดหน้าจอลงมาอ่าเวลาเราเอานิ้วเนี่ยนะปัดหน้าจอลงมาแบบเนี้ยมันไม่เจอเมนูทางลัด ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นในเครื่อง vivo เครื่อง vivo เขามีฟังก์ชันเรื่องค้นหาอ่าถ้าบางคนไม่ชอบก็ปิดได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่านี่นะสมมติเวลาเราเอานิ้วเราเนี่ยนะถ้าเกิดเราเอาเนี่ยปัดจากขอบตรงเนี้ยนะเส้นเนี่ยปัดลงมาเนี่ยตรงไหนก็ได้คุณก็ปัดลงมาเนี่ยมันจะเจอเนี่ยค้นหาเห็นไหมมันจะเป็นค้นหาอย่างเงี้ย บางคนบอก ไม่ไม่ชอบเลยไม่ปลื้มปิดได้อ่านะถ้าคุณอยากจะไม่ต้องปิดก็ได้คุณก็แค่เอานิ้วคุณเนี่ยนะ ขึ้นไปข้างบนให้สูงสูงหน่อยถึงขอบข้างบนเลยอ่ะนะแล้วคุณค่อยปัดมันลงมานี่อย่างเงี้ยนี่แล้วก็ปัดลงมามันจะเจอเมนูทางลัดมันเป็นฟังก์ชันการใช้งานคุณเข้าใจมันนิดนึงก็ดีแต่ว่าบางคนก็ถามว่ามันปิดไปเลยดีกว่าไหมไอ้ค้นหาน่ะอันนี้มันปิดได้นะคุณก็ปิดยังไงล่ะก็เอานิ้วคุณน่ะนะแตะบนหน้าจอตรงช่องว่างๆเลยพี่นี่กดค้างไว้เฉยๆแล้วเราก็ไปกดนี่ตั้งค่าหน้าแรกตรงนี้นี่อ่ะนี่ หลังจากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างสักหน่อยโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนนี่แล้วเราก็จะเจอคำว่า ปัดลงในหน้าจอหลักเห็นไหมอ่ากดลงไปในปัดลงในหน้าจอหลัก มันจะติ๊กตรงคำว่าการค้นหาครอบคลุมโอเคไหมนี่มันเป็นสีฟ้าๆขึ้นมาอย่างนี้พี่ก็มาติ๊กตรงคำว่าไม่มีให้มันเป็นสีฟ้าๆขึ้นมาสินี่ติ๊กติ๊กลงไปแค่นั้นเอง กดเข้าไปดูใหม่ คุณก็จะเห็นว่ามันเป็นสีฟ้าคำว่าไม่มีแล้วถือว่าใช้ได้แล้วโอเคกดออกมาข้างนอกแล้วจากนั้นเราเอานิ้วเราเนี่ยนะลูดบนหน้าจอใหม่นี่อ่าลูดลงมาลูดตรงกลางเลยก็ยังไหว ไม่มีเห็นไหมไม่มีไม่มี มันไม่มีไม่มีค้นหาแล้วคุณจะเอาเมนูทางลัดคุณก็ต้องเอานิ้วคุณไปข้างบนอยู่ดีนั่นแหละอ่านี่คุณก็ลูดเข้าไปข้างบนเนี่ยเหมือนคน คือมันไม่ได้ลูดแต่ตรงกลางได้เข้าใจไหมไอเมนูทางลัดอะคุณก็ต้องเอานิ้วจิ้มเข้าไปข้างบนอ่าแต่ก็ปิดการค้นหาเพื่อให้เพื่อไม่ให้พี่รำคาญ ก็ ทำได้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ